ช้าช้า
ยินดีต้อนรับสู่ rov
ไอสัตว์ไอสัตว์เขามีเมกันหมดเลยปะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้จักไอสัตว์ป่าขยะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เอ้า มึงเอาไปเข้าโทรศัพท์ใครอีกไอ้กูเห็นอะไรวะ
พูดยิ่งนี้กับกูได้ยังไง
Redmi Magic อะไรสักอย่างเจ็ด
พูดไม่ให้เกียรติกัน
I'll grind you into dust.
เลยอ่ะ ฝั่งนู้นตัวฟาร์มเป็นแพนด้าแพนด้าน่าจะอ่อน
มึงเอาไป ฮะ
ตีเปอร์เซ็นต์เลยก็ไม่แย่ ได้สี่เลย
เอามึงซื้อโทรศัพท์ใหม่ไง เอ้าเทพขายต่อนี่นะ โอ้โหแม่ง เพิ่งซื้อไม่กี่เดือน
Someone throw me a rolling rock.
เอง
นี่โตใส่เดี๋ยวฉี่ยับอ่ะ
กูว่าไปลงคอมไม่ดีกว่าเลย ไอ้ห่าแม่ง บอก
Careful, this is an active rock slide
อ๋อ
ไปไหนก็ไม่มีไร
area.
มันเที่ยวหลังบ้านเหมือนกันเนาะ
ดีกว่า เฮียฟานอย่างช้าไอ้สัส ไอ้รอรอรอนะ
อืม
ขอบครับ ก็ทุเรศตัวเองเหมือนกัน
Flex those, uh,
ไปกันไป
rock pecs.
อ๋อ
ได้
เฮ้ย เนี่ยกูคน กูตูดติดลากแล้วเนี่ย
ไม่สี่ว่ะ ต้องแข่งกลางรอบ โอเคสี่ละ
อืม ขายคอมเลยบอก เอ้า ไม่บอก
I'll grind you into dust.
ที่จี ที เอ็กซ์ กับ อาร์ เอ็กซ์ ไหนแรงกว่ากันวะ
ไปซีซีมันหมดแล้ว
บอก
โอ้เชี่ย
Ashes to ashes.
สีเขียว
จะตายแล้วอ่ะไอ้สัส มันจะตายสองตัวเลยอ่ะยี่โต มันจะตายสองตัวเลย
เลิกแล้วกูไม่เล่นกูไม่ทำแล้วเหนื่อยเสียเวลา
With life.
ตอนนี้อ่านนิยายเกิดชาตินี้พี่ต้องถีบ เล่น เล่นเกมนั้น วันนี้โปรเจกต์ซอมบอย กูเล่นไม่เป็น
Someone throw me a rolling rock.
โปรเจกต์ซอมบอ ย
หวังว่าจะไหวนะยี่โตกูตีดาวให้อยู่โอเคเยี่ยม
วะ ฟาร์ม ปินปินคอนวะหรืออสูเร ปินคอนเหลือสองแสนเมตรยังไม่ได้เข้าไปเล่นเลย
Can't stop me!
เหลือสองแสนห้าพันสอง แสนห้า
Careful, this is an active rock slide area.
หมื่นเมตร ว่าว่าจะโหลดสไนเปอร์ห้ามาเล่นอยู่
ไอ้เชี่ยแม่งไอ้สัตว์รังแกกูจังวะทีมนู้นน่ะ
เออ
An ally has been defeated.
เอาก็เล่นเอาสนุกเฉยๆ
โอ้ยเหี้ยแม่งจะทำเป็นปลาไหลย่างตลอดเลย แพนด้าได้แดงกูไปสองตัวเนี่ย
เอาแล้วตอนไหนมึงจะได้ไปบ้านหัวหน้าไปตัดหญ้า
กูก็ถอยมากัน
เอาไม่มีบ่
Flex those, uh,
เป็นทหารหรือวะ
rock pecs.
งั้นไม่ต้องกลับหรอก ความอย่างอื่นไปเลย
ทำไมวะ มึงมึงไปทำความดีอะไรมาไปเป็นอะไร
โอ้โหเหี้ยทีเดียวไอ้สัตว์ เอ้ย
Grind you into dust.
แม่งไม่ตายเฉย
ทำให้
สองตัวแล้วนะไอ้สัตว์
นิ้วแข็งแรงขึ้น
ทีเดียวเดียว
มีแต่กระดูก
อะไรวะมันไม่กันทีมกูเลย
อืม
An ally has been defeated.
Yes, I am the big green giant.
ต้องเปิดให้ถูกจังหวะ
เขาไม่สูบบุหรี่กันวะ
กูลงไปกลางไม่ได้
Your tower has been destroyed.
อื้อหือสัตว์
An ally has been defeated.
เหี้ย
Your tower has been destroyed.
เหี้ยแม่งตีกูเป็นลูกขนุนเลยสัตว์
อะไรวะคาราเมล
ศูนย์สามแล้วนะ
กูยังไม่ได้ดูเลย เกิดชาตินี้พี่ต้องเทวะ
Careful, this is an active rock slide area.
ไม่มี ของตอนนี้ เอ เอส เอ เอส ซี เอ พิมพ์ไป กูฟังทั้งอัลบั้มแม่ง อะไรนะ ลินโด อ๋อ เอโด ไม่ กูชอบแอดการ์
ไปไปไปเรื่องโอ้โหเหี้ยแพนด้าไอ้สัตว์เอ้ย
แอดการ์ฟังมันเพราะกว่าเนาะ
Flex those, uh,
แล้วก็ไอเมอร์
rock pecs.
โอ้โหเหี้ยหายวับไอ้สัตว์เหี้ยกูโดนเหี้ยอะไรวะ
ไอเมอร์กูฟัง
เปลี่ยนรองเท้าที่เรือเป็นเกาะดีไหมเนี่ยไม่หนาเลย
ไอเมอร์ แล้วก็อะไรว่า
ไอ้เหี้ยเลือดกูก็น้อยกว่าสุก้านิดเดียวเองนะเว้ย
Can't stop me!
ทำไมกูดูบางใช่วะ
An enemy has been defeated.
เออจำไม่ได้ว่ะ เดี๋ยว แอดการ์ไอ
Yes,
เมอร์แล้วก็ฟลิปไซด์
I am the big green giant.
ได้เวลาเก็บข้อมูล
ชื่อคนร้องไง เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่รู้อะ นาโอ
เหี้ยไม่ได้ฟาร์มเลยสัตว์
นาโอนี่มันชื่อผู้หญิงวะ มันก็เสียงผู้หญิงอะ
ตั้งแต่ฟาร์มมีอยู่สิบไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเหี้ยแบบเหี้ยเฉียด
โอ้
Someone throw me a rolling rock.
มีมีใครแนะนำอีกไหมกูก็เริ่มฟังสามคนชินแล้ววะ <laughs> อยากหาอะไรแปลกๆบ้าง
แปดวิมีคิวสองกูเดาโคตรนาน
An enemy has been defeated.
โอ้โหเฮ้ยไม่ตายแบบเอ้ยแม่ง น่าจะฟาดแครี่ก่อนเมดไอ้เหี้ย
I'll grind you into dust.
แหมเหี้ยครึ่งหนึ่งเป็นของกูเนี่ยนะที่มันแจกจากไว้สัตว์
อ๋อเมลตี้บัตกูติดลิขสิทธิ์เลย เปิดเพลงไปปุ๊บเจอเมลตี้บัตเต็มตีน ไม่มันตอนเปิดเกมแล้วมันอันนี้ไง
Careful, this is an active rock slide area.
เออมันมีเพลงตอนเริ่มเกมแล้วไอตอน มึงรู้ไหมไอตอนสุดท้ายไอไอที่ว่ากูยังไม่กูกดปุ่มอะไรกดมันก็ไม่ติดอ่ะ มึงเข้าใจไหมล่ะ อ่ะแบบนั้น แบบว่ามันเขาเรียกว่าไงอะ เออ <laughs> ยังไงล่ะมันกูกูหากดปุ่มข้าม cutscene มันไม่ได้
Rampage!
<laughs> มันมันต้องกดเลขสี่
ต้องมีบัฟแดงว่ะเหี้ยไม่มีบัฟแดงคือแม่งแบบ
แล้วพอเพลงจบกูก็ยังหาปุ่มยังไม่เจอเลย
ตีใครชะตีแบบไม่มีสโลว์แม่งห่วยมาก
An ally has been defeated.
โอ้ยเชี่ย โอ้โหเชี่ยกูถอยแป๊บ
Dominating. Your tower has been
ห้าตัว เลย
Throw me a rolling rock.
destroyed.
ห้าตัวเลยเหรอ
Can't stop me!
ถอยมาถอยมา รอ เชี่ยแม่งไม่คิดจะเล่นกูเลย
ได้ยิน
Boulder Bash!
เป็นไร
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ถอยมาเลย ดาว น่าจะได้พอได้
ฮัลโหลเออใช่ใช่ กูขี้เกียจเล่นนั้น
แปดร้อยกว่า
I am the big green giant.
เก็บเก็บเพชรได้สัปดาห์ละสองร้อยแปดสิบ
เป็นดาวเป็นดาวมัน เป็นดาว
กูเก็บดาวต่อไม่ได้แล้ว
I'll grind you into dust.
โอ้ย
Rampage!
วู้เอ้ยเล่นเกมโซนิก เดี๋ยวเออมันเล่นผ่าน Steam แล้วมันชวนเพื่อนเล่นได้ตัว
ได้เวลาเก็บข้อมูล
อ่ะ
ดาร์กเกิดแล้วนะมันน่าจะอยู่ดาร์กอะ
ของเถื่อนของเถื่อน ไอ้ไม่ไอ้เกมที่มันสามารถแชร์ด้วยกันได้มันไอ้ Steam มันขึ้นว่าสามารถเล่นด้วยกันได้นะแบบไอ้เล่นที่แบบของจีนอะ
Careful, this is an active rock slide area.
มันเล่นแบบนั้นได้แหละ
ข้อมูลคือกุญแจ
แต่กูยังไม่ลองเล่นดู เอามาเล่นกับเพื่อน
ถอยก่อนถอยก่อนผมมันตีไปแล้วเรียน
อืม โอ้ย
Someone throw me a rolling rock.
เอาแล้วค่ายทหารเขาไม่เอาโทรศัพท์ไปเล่นมา
เย้
Ally has been defeated.
นะคะ
Double kill.
นะคะ
An enemy has been defeated. Shut down.
แกไม่อยากป่วยหนักไม่อยากอยู่
เอ้า
ไป
Ally has been defeated. Double kill.
ไอ้ตัวนี้วะ
Onslaught.
ฮัลโหล
สามเจ็ดเฮียสกอร์โคตรเฮียเลย
อ่านั่นไงไอ้ ทาสนั้นก็มาแล้ว
โอ้เฮีย
Uh, rock.
หนึ่งอันสองอันสามอันโอ้ตัดได้สามอันจะดูดไงเนี่ย ไม่จะดูดได้ยังไง ตาม
ฮัลโหล มึงเห็นยังไอ้พีวีทาส ไอ้นั่นมาโต้ซีเฮ ไอ้ที่ว่า
Careful,
อ่า
this is an active rock slide area.
อะไรวะ แปลงแปลงร่างเป็นปีศาจเพื่อกิน เออ นั่นแหละทาสนั้น เป็นเมะมา <laughs> เป็นมังงะแม่งไกลแล้ว เออ มันโฆษณาทีวีแล้ว
Ally has been defeated.
โอ้โหเฮียตัดเลือดอีกแล้วอ่ะไอ้สัส แม่งตัดกูกระจุยกระจายเลยเฮีย
Bloodbath.
เลย
Ally has
โอ้
Someone throw me a rolling rock.
Double kill. Triple kill.
จบเลย
Your tower has been destroyed.
เรียบร้อย โอ้โหแม่งแทงป้อมด้วย
อ่ะ เออ